ครับ ต่อไปก็คือขยับความซับซ้อนนะครับของระบบในการแก้ปัญหา ในส่วนนี้เราจะมาพูดถึง gradient แล้วก็ Laplacian นะครับ operator ก็เป็นการทบทวนนั่นแหละครับ ของ scalar field ก็คือที่ไม่ใช่เวกเตอร์นะครับ โดยที่ scalar field ตัวนี้เนี่ยเขาแปรผัน เปลี่ยนตาม r ก็คือ หนึ่งส่วน r นะครับในระบบ สอง มิติ ในระบบ สาม มิตินะครับ เขาบอกว่าให้ใช้ operator ใน rectangular form ก็คือ x y z แล้วก็ใช้ระบบ coordinate ที่เหมาะสมมากกว่านะครับในแต่ละกรณี ซึ่งก็คือสนามเนี่ยศักย์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เขาแปรผันกับ หนึ่งส่วน r เพราะฉะนั้นสำหรับศักย์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับที่แปรผัน หนึ่งส่วน r เนี่ยเราก็จับเท่ากับซะใส่เครื่องหมายคงใส่ค่าคงที่เข้าไปนะครับ ก็กลายเป็น c ส่วน r พูดถึง gradient ครับก็คือ grad v เนี่ยผลจะออกมาเป็นเวกเตอร์นะครับ มาพิจารณาในระบบ coordinate ที่เป็น rectangular ก็คือ x y z เนี่ย grad phi ก็คือไอ้เจ้านี่ ส่วน cylindrical นะครับ coordinate ก็ขึ้นอยู่กับ r phi แล้วก็ z ส่วน spherical coordinate ก็ขึ้นอยู่กับ r phi แล้วก็ theta นะครับตามนี้ยกมานะครับแล้ว Laplacian นะครับก็คือ del square phi นะครับก็จะเป็นไปตามนี้ในระบบ rectangular ระบบ cylindrical ระบบ spherical เราเริ่มจากนะครับศักย์ไฟฟ้าเนี่ยมีค่าเท่ากับ c ส่วน r โดยที่ r ใน rectangular coordinate เนี่ยก็คือ x y z เนี่ยมีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองทั้งหมดยกกำลังหนึ่งสองอันนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว gradient นะครับใน rectangular coordinate ก็ใส่ c ส่วน r นะครับ r ก็คือตัวนี้ ก็ทำการ differentiate ในที่สุดเราก็จะได้ค่า grad phi เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับลบ c ส่วน r กำลังสองแล้วก็ unit vector r ส่วนกรณีของถ้าใช้ระบบ cylindrical นะครับ coordinate ก็จะง่ายหน่อย เพราะว่าเขาขึ้นอยู่กับ r ตัวเดียว grad phi ก็มีค่าเท่ากับลบ c ส่วน r กำลังสอง แล้วก็ unit vector r ทั้งหมดต้องเท่ากันนะครับ ไม่ว่าเราใช้ coordinate อะไรก็แล้วแต่ กลับมาดู Laplacian ก็คือ del square phi ใน rectangular coordinate นะครับ เราก็ทำการ differentiate สองครั้งนะครับ อันนี้ก็จะทำงานเยอะหน่อย ในที่สุด del square phi ก็เท่ากับ ศูนย์ แล้วถ้าเราใช้ spherical form นะครับ ก็ทำได้เหมือนกัน ก็ออกมาเป็นศูนย์เหมือนกันครับ อันนี้เป็นการทบทวนในเรื่องของการใช้ operator นะครับ gradient แล้วก็ Laplacian ต่อไปนะครับ อย่างที่บอกเมื่อเราศึกษาในเรื่องของสนามไฟฟ้าเนี่ย เราก็จะหาความหนาแน่น flux ไฟฟ้า electric flux density เราจะไปหา potential difference ก็คือความต่างศักย์ทางไฟฟ้าครับ แล้วก็จะลงเอยด้วยการมาวิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับสนามไฟฟ้า ซึ่งก็คือตัวเก็บประจุหรือว่า capacitor นั่นเอง ส่วนในกรณีของสนามแม่เหล็กเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวข้องกับสนามแม่เหล็กก็คือตัวเหนี่ยวนำหรือว่า inductor เขาบอกว่าตัวเก็บประจุนะครับ เป็นรูปทรงกระบอก coaxial นะครับ ก็คือมีเป็นย่านนะครับของวัสดุหรือ material เนี่ยที่ใช้มาทำในตัวเก็บประจุเนี่ยต่างกัน และ coaxial ก็คือหมายถึงว่าเขามีทั้งวงนอกแล้วก็วงในนะครับผลปรากฏว่าสารไดอิเล็กทริกที่เอามาใช้ทำตัวเก็บประจุเนี่ยมีด้วยกันสองแบบ ที่มีค่า permittivity เป็น epsilon หนึ่ง แล้วก็ permittivity epsilon สอง รวมไปถึงของ conductivity หรือว่าสภาพนำทางไฟฟ้าเนี่ยก็คือ sigma หนึ่ง แล้วก็ sigma สอง เขาให้หาค่าการเก็บประจุ แล้วก็ค่าการนำไฟฟ้า conductance นะครับ ต่อหนึ่งหน่วยความยาว ต่อไปนักศึกษาก็จะไปเห็นว่าตัวนี้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ transmission line ครับ เราจะพูดถึงตัวค่า capacitance per unit length หรือว่าต่อหนึ่งหน่วยความยาว farad per meter Capacitance ก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะกลายเป็น farad อ่าโทษทีครับ capacitance ก็คือ farad per meter ส่วน conductance ก็คือ mho ใช่ไหมครับ ต่อ meter นี่คือรูปร่างของตัวเก็บประจุครับ ก็ผลปรากฏในช่วงมุมเนี่ย ความกว้างของมุมอัลฟาเนี่ย จะมีสารไดอิเล็กทริกที่มีค่า epsilon เป็น epsilon หนึ่ง uh, relative permittivity เป็น epsilon หนึ่งครับ แล้วอีกชุดหนึ่งก็มีค่า permittivity นะครับ เป็น epsilon สอง อันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์อย่างง่ายนะครับ เราก็มองว่าตัวเก็บประจุตัวนี้ถูกสร้างนะครับ มาจากตัวเก็บประจุที่เป็นรูปทรงกระบอกเนี่ยสองตัว เอามาขนานกัน รูปแบบนี้คือขนาน ถ้านักศึกษาจำได้คือหมายถึงว่าการต่อตัวต้านทานเนี่ย ถ้าเรามาต่อขนานกันเนี่ย ค่าความต้านทานจะลดลง แต่ถ้าต่ออนุกรมนะครับ ความต้านทานจะเพิ่มมากขึ้น แต่ตัวเก็บประจุ ถ้าเรามาต่อขนานกันเนี่ย ค่าความต้านค่าการเก็บประจุเนี่ยจะมากขึ้น คือเอามาบวกกันเลย แต่ถ้าเอามาต่ออนุกรมเนี่ย ค่าการเก็บประจุรวมเนี่ยนะครับ จะน้อยลง ก็คล้ายๆกับเหมือนกับเอาตัวต้านทานมาต่อแบบขนานนะครับ ทีนี้เรามาลองดูปัญหาที่ง่ายๆที่สุดนะครับ ในการสร้างตัวเก็บประจุที่เรามีค่าแผ่นใดแผ่นตัวนำสองแผ่นประกบกันเนี่ย แล้วก็มีระยะห่าง d ระหว่างแผ่นตัวนำเนี่ยทั้งสองนะครับ หรืออิเล็กโทรดเนี่ย มีค่าเป็นสารไดอิเล็กทริกที่มีค่า permittivity เนี่ยเป็น epsilon จากรูปนะครับ โดยทั่วไปเรารู้อยู่แล้วเนี่ย ค่าการเก็บประจุก็จะมีค่าเท่ากับ epsilon คูณด้วยพื้นที่หารด้วยระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนำทั้งสอง แต่ A ในจุดนี้เนี่ยก็คือ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง ถูกไหมครับ พื้นที่ถูกแยกออกเป็น เอ หนึ่ง บวก เอ สอง กระจายออกมาก็คือ ซี หนึ่ง แบบ ซี สอง อันนี้ก็คือการต่อตัวเก็บประจุแบบ parallel นะครับ ขนาน กลับมาดูปัญหาของเราเนี่ย เจ้า coaxial นะครับ อันนี้หยิบมานะครับ ถ้าเป็นในลักษณะรูปแบบไม่มีการแบ่งเค้กอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เป็นตัวเก็บประจุรูปทรงกระบอก ค่าการเก็บประจุก็จะมีค่าเท่ากับ สอง พาย epsilon ส่วน ln b ส่วน a นะครับ b ก็คือรัศมีวงนอก a ก็คือรัศมีของวงใน หน่วยเป็น farad per meter ทีนี้เมื่อเราแยกพิจารณานะครับ ไอ้ส่วนด้านนี้ขาดหายไปอัลฟา ไอ้ตัวรัศมี b เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็มาเลียนแบบไอ้สองพายเนี่ยนะครับก็คือ เป็นอะไรนะครับ radian หนึ่งรอบเนี่ยก็จะมีสองพายเรเดียน เพราะฉะนั้นมันไม่ครบสองพายเรเดียนเราก็ลบออกซะอัลฟานะครับอัลฟาก็มีหน่วยเป็นเรเดียน เช่นเดียวกับไอ้ตัว ไอ้ตัวชุดเล็กเนี่ยตัวเก็บประจุที่มีเส้น รัศมีเนี่ยนะครับน้อยกว่า b เนี่ย แล้วก็มีความกว้างของมุมเนี่ยเป็นอัลฟา ซี สอง ก็กลายเป็นอัลฟา epsilon หนึ่ง ส่วน ln b ส่วน a ถูกไหมครับก็คือเรเดียนเพราะจุดจุดนี้เนี่ยก็คือเรเดียนนะครับ ในลักษณะรูปทรงกระบอกเขากินไปกี่เรเดียน นี่คือการเลียนแบบโดยที่ไม่ต้องคำนวณใหม่ทั้งหมดเลย แล้วเราก็จับกัน เมื่อเป็นการต่อแบบขนาน นะครับ คล้ายๆแผ่นตัวนำสี่เหลี่ยมผืนผ้า ประกบกันแล้วก็มีไดเล็กทริกคั่นอยู่นะครับก็จะเป็นการต่อแบบขนานเพราะฉะนั้น C รวมก็จะต้องเท่ากับ ซี หนึ่ง บวก ซี สอง ก็ work out ทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะได้ค่าการเก็บประจุมีค่าเท่ากับเท่านี้ ซึ่งถ้าเผื่ออัลฟาเป็นศูนย์ มองดูง่ายตัวนี้หายไปตัวนี้หายไปก็จะกลับมาเป็นสองพาย epsilon หารด้วย ln b ส่วน a ถูกไหมครับกลับมาที่เดิมคือตัวนี้ ต่อไป conductance conductance ก็คือส่วนกลับของ ohms นะครับใช้หน่วยเป็นโม เพราะฉะนั้นแทนที่จะเป็น V ส่วน I ก็เป็น I ส่วน V I ก็หาได้จาก ความหนาแน่นกระแสนะครับ J ds ความหนาแน่นกระแสโดยพื้นที่ ครับ J คือ current density ampere per meter square แล้วก็ C เท่ากับ Q ส่วน V ครับเราดึงตรงจุดนี้เข้ามา ถ้าเราใช้สมการนี้เนี่ย Q ก็คือ ตัว ค่าของประจุทั้งหมดเลยที่อยู่ใน พื้นที่ ผิวปิดนะครับ d ds ซึ่งก็ดึงกฎของเกาส์เข้ามา ก็คือ integrate พื้นที่ผิวปิด d ds ก็คือ electric flux density dot ด้วย พื้นที่ ก็จะเท่ากับ ประจุที่ถูกล้อมรอบ โดยพื้นที่ผิวปิดนั้น D ก็เท่ากับ epsilon E นะครับ แล้วก็ J เท่ากับ sigma E เพราะฉะนั้น ในส่วนด้านนี้เนี่ย เรามองมองดูนะครับ ส่วนด้านนี้ V เนี่ยนะครับเราก็ย้ายสมการเข้าไป แล้วก็ C ก็ตกลงมาตรงนี้ แต่ทีนี้เนี่ย เจ้า G เนี่ยนะครับ ก็ตามสมการก็คือ I ส่วน V เพราะฉะนั้นเราก็จับนะครับ ตัวข้างล่างเนี่ย ก็คือ epsilon closed surface integral ds ตัวนี้ก็คือ d ถูกไหมครับ แล้วก็ dot ds แล้วก็คูณด้วย c ไอ้เจ้านี้ก็คือ epsilon นะครับ ผมเขียนไม่ไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น G ตัวเนี้ย ก็คือเรามองดู E อยู่ในรูปของ J นะครับ J เท่ากับ sigma E เพราะนั้นก็แทนค่าเข้าไป ในส่วนด้านนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าเหลือ sigma ใช่ไหมครับ หารด้วย epsilon c เพราะว่า integrate surface closed surface integral e ds เนี่ย แล้วข้างล่างก็มี closed surface integral e ds เพราะฉะนั้นก็ตัดหักล้างกันไป นี่ก็คือ v เท่ากับ sigma c ส่วน epsilon สำหรับ ไอ้ส่วนที่สองเนี่ย ครับ G เนี่ย ก็เป็น sigma แล้วเราก็มี ไอ้ตัว เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะงงกัน ผมเบรกนิด ครับอีกครั้งนะครับ ก็คือเรามีสมการสองสมการเนี่ย เราจะหาค่า G ใช่ไหมครับ conductance G เท่ากับ I ส่วน V แล้ว I เนี่ยก็คือ closed surface integral J ds แล้วก็ J เนี่ย ก็เปลี่ยนเป็น sigma E ตัวนี้นะครับ แล้วก็ หารด้วย V V ที่เราหามาได้ก็คือชุดนี้ เราก็เอา V มาหาร ก็คือ epsilon closed surface integral E ds C ก็ไปอยู่ข้างบนนะครับ ชุดนี้ก็ตัดกันไป เพราะฉะนั้นค่า G ก็คือ sigma C ส่วน epsilon sigma คือ conductivity นะครับ มาจากชุดนี้ ทีนี้ จะไปหาค่า G นะครับ ในส่วนของ element เนี่ยที่มีมุมเป็น alpha เนี่ยหาได้ยังไง ก็แทนค่า C เข้าไปครับ C ในส่วนของ อส่วน element เล็กๆ นี่ก็คือ alpha epsilon หนึ่งส่วน ln b ส่วน a นะครับ ก็คือ อ ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็คูณด้วย sigma ส่วน e ก็จะได้ออกมาเป็น sigma หนึ่ง alpha ส่วนด้วย ln b ส่วน a แล้วก็ในกรณีของไอ้เจ้าตัวใหญ่เนี่ยนะครับ รัศมี B เนี่ย ค่า C ของเขาคือ สอง พายลบอัลฟา epsilon สอง ln b ส่วน a ครับ ก็แทนค่าเข้าไปในสมการนี้นะครับ ก็คือ c แล้วก็คูณด้วยซิกมาหารด้วย epsilon ซิกมาก็เหลืออยู่ตรงนี้นะครับ epsilon ก็ตัดกันไป นี่คือค่า conductance ซึ่งไม่ขึ้นอยู่กับค่า epsilon ขึ้นอยู่กับค่า conductivity sigma ครับ